จากกระแสเพลงนะครับที่เป็นไวรัล Bangkok City นะครับของตัวแม่กระแตอาสยามนะครับและมีอิทธิพลจากลิซ่านะครับ Amazing Thailand Ambassador นะครับที่ปลุกกระแสผ้าไทยนะครับให้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับแบบฉุดไม่อยู่งานนี้บอกเลยว่าอยุธยาเนี่ยแตกแตนเลยครับเพราะ damage ความหล่อความสวยของซันนะครับแล้วก็แพรวพราวเนี่ยกระแทกตาอย่างมากเลยนะครับซึ่งเป็นการนำเสนอผ้าไทยนะครับในมุมมองใหม่ที่ดูวัยรุ่นและทันสมัยที่สุดนะครับเห็นแล้วนะครับอยากจะหาผ้าไทยเนี่ยมา mix and match แบบด่วนเลยนะครับซึ่งงานนี้นะครับกับกระแสผ้าไทยเนี่ยก็ยังไม่หายไปไหนนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังฮิตอยู่นะครับก็มีดาราหลายคนคนดังหลายคนนะครับก็มาใส่กันเยอะนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นหนึ่งในคู่รักนะครับที่แบบโอ้โหสดใหม่หมาดๆนะครับหนุ่มซันและแพรวพราวเนี่ยก็ไม่ตกเทรนนะครับนำมาใส่ด้วยนะครับซึ่งก็มีแฟนคลับหลายคนนะครับเข้าไปชมนะครับทั้งสวยทั้งหล่อนะครับทั้งหวานด้วยนะครับสองคนนี้แบบว่าไม่ตกเทรนเลยครับแล้วก็ส่วนใครที่จะเข้ามาแซะสองคนนี้นะครับแอดขอพื้นที่เนี่ยให้เขาแบบโอ้โหได้มีความสุขกันนิดนึงนะลงทุกคลิปนี้ต้องมีคนแซะทุกคลิปเลยจ้ามาต่อกันที่1ข่าวนะครับก็กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลทันทีนะครับเมื่อนักแสดงสาวหลิงหลิงคองนะครับได้เดินทางไปร่วมอีเวนท์ที่มาเลเซียนะครับแล้วก็มีการ์ดคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาประชิดเนี่ยหลิงหลิงมากเลยนะครับจนทำให้ชาวเน็ตเนี่ยหลายคนนะครับเกิดความไม่พอใจโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งนะครับได้โพสต์นะครับข้อความว่าวันนี้เห็นการ์ดคนนี้แปลกๆแต่ไม่คิดว่าจะมาแตะเนื้อต้องตัวพี่หลิงขนาดนี้อยากทราบว่าเป็นการ์ดของงานวันนั้นไหมคะอยาก report กลับไปหน่อยนะคะมันไม่โอเคมากคือยังไงบีบการ์ดไทยหน่อยนะคะถ้าไปประเทศอื่นยังไงก็ต้องป้องกันการ์ดด้วยผู้ชายมักฉวยโอกาสเยอะค่ะไม่ไหวเลยเห็นแล้วขนลุกแทนพี่นอกจากนี้นะครับก็ยังมีชาวเน็ตเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับหลังจากที่เห็นภาพเห็นรูปคลิปนะครับปกติการ์ดจะไม่เข้าหาตัว VIP ขนาดนี้บางจังหวัดเนี่ยไม่ให้จับตัวด้วยแต่คนนี้เนี่ยพยายามเอามือมาแตะแล้วก็มาโอบเห็นภาพแล้วเนี่ยโกรธมากเป็นห่วงลูกมากทุกครั้งที่เจอแบบนี้ไม่โอเคกับการ์ดวันนี้ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะพยายามประชิดตัวแตะเอามือแตะโอบพี่หลิงมากๆงานนี้นะครับก็กลายเป็นเรื่องที่แชร์ภาพแชร์คลิปกันตอนนี้นะครับที่กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมากเพราะดูว่าการ์ดเนี่ยทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะปกติเนี่ยการ์ดจะยืนอยู่ในระยะหนึ่งนะครับแค่ใกล้ๆนะครับแต่ไม่ใช่ที่จะต้องเอามือมาจับหรือแตะเนื้อต้องตัวโดนนะครับแล้วก็ในคลิปเนี่ยนะครับก็พยายามเอาตัวมาชิดนะครับแล้วก็มีการเอามือจับหรือเหมือนจะเหมือนโอบนะครับซึ่งหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นการป้องกันไม่ให้ ล้มไม่ให้โดนอะไรอย่างนี้นะครับแต่การถูกเนื้อต้องตัวดาราศิลปินที่เป็น VIP เนี่ยในมุมหลายมุมเนี่ยมันมองไม่เหมาะสมนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เคร่งครัดมากนะครับว่าการ์ดเนี่ยจะต้องไม่แตะเนื้อต้องตัวกับ VIP นะครับแม้แต่ข่าวต่างประเทศอย่างเงี้ยซึ่งมีดาราดังๆหลายคนอ่ะมีการ์ดไปแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าจับมืออย่างเงี้ยคราวนี้ก็เจอแบบโอ้โหคนที่เป็นด้อมคนที่เป็น FC เนี่ยเล่นงานกันแบบโซเชียลยับเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ศิลปินต่างประเทศก็โดนนะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีข่าวที่ดีออกมานะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเจอด้อมหรือแฟนคลับเนี่ยถล่มยับหมดนะครับซึ่งแอดคิดว่าป่านนี้นะครับทางผู้จัดการเนี่ยก็คง มีการจัดการและแก้ไขนะครับผมว่าคราวหน้าเนี่ยคงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนเลยครับ